นะครับโอ้ สุดสะแน่น น้ำจิ้มก็มีแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวคนลูกขี้คือเก่าแล้วนะครับเนาะแรกๆมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเข้าครัวนะครับว่าจะเฮ็ดลวกปลาหมึกกินน้ำพริกกินครับผมเดี๋ยวติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับผม พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพอดีแรกๆนะครับมื้อนี้บ่ายๆนะครับสี่โมงกว่านะครับคนลูกขี้กับเข้าครัว นะครับพาพี่พาน้องเฮ็ดลวกปลาหมึกนะครับหนวดปลาหมึกง่ายกินครับอันดับแรกก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับเนาะปลาหมึกคนลูกขี้ล้างไปแล้วนะครับต้มน้ำให้เดือดผมก็จะเติมในส่วนของ หัวตะไคร้นะครับข่าลงไปดับข้าวก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ ใบตะไคร้มัดครับผมทิ่มลงไปเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ กาว่าน้ำเดือดเต็มที่ผมก็สิไปเอาปลาหมึกมาลวกนะครับท่านผู้ชมบัดนี้เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ Konluk lamchee ล้างหนวดปลาหมึกใหญ่ไว้แล้วครับก็สินำไปลวก ลวกจัก หนวดหนึ่งก็พอแล้วครับท่านผู้ชม มันสิกินบ่หมด <laughs> นะครับ หรือว่าอาจจะลวกสองหนวดก็ได้ครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องท่านผู้ชม หนวดเดียวก็กินบ่หมดเลยครับนี่ เดี๋ยวล้างน้ำเราจะ ใส่จานขึ้นไปลวกครับผม นะครับเป็นหนวดใหญ่ๆดุนๆล้างสามน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เพราะว่าเขาต้องล้างกันพวกไอ้ ความเข้มของปลาหมึกมันออกซะก่อนนะครับบางที่บางครั้งเขาเจ้านำขึ้นมาจากทะเลนะครับเขาเจ้าอาจจะแช่สาร นะครับมาเขาก็มาล้างทำการล้างให้มันสะอาดนะครับ คนลูกขี้ล้างสามน้ำแล้วครับนี่ แต่บ่มั่นใจว่ามันจะ เหนียวจะหยาบบ่นะครับท่านผู้ชม ใส่จานเลยครับ เตรียมขึ้นไปลวก นะน้ำครับ ไปเลยครับท่านผู้ชม ไปลวกกันเลยครับ นี่ครับหนวดปลาหมึกยักษ์ครับ กระทะเดือดได้ที่แล้วครับท่านผู้ชม ลงไปเลย นะครับก็จะเอาปลาหมึกลงไปลวกเลยครับท่านผู้ชม หนวดสีใหญ่จังน้อยอวบๆ ตัวนี้น่าจะโอเคครับลงไปลวกเลยครับท่านผู้ชม วึบนั่นฮะ โอ้เต็มกระทะเลยพี่น้องท่านผู้ชม ไหวบ่เนี่ย กินหมดบ่น้อเนาะ เดี๋ยวที่ขีบไปหน่อยก่อนครับผม ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพลิกก่อนนะครับ กลับด้านก่อน โอ้แดงครึ่งมาทีนี้ สิสิหยาบบ่น้อสิหยาบสิเหนียวบ่น้อท่านผู้ชม พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวมากินลวกปลาหมึกน้ำกันนะครับเด้อ คนลูกขี้ลวกโอ้ยสงสัยหนวดเดียวก็พอแล้วครับ <laughs> พี่น้องป้องไป หนวดเดียวพอแล้วครับเต็มกระทะไอ้เนี่ยนะ <laughs> ลวกสองหนวดกินบ่เบิดแล้วครับนี่ เอาหนวดเดียวหนวดเดียวครับพี่น้อง ท่านผู้ชม โอ้น้ำหมึกมันออกแล้วครับ น้ำหมึกออกแล้ว น้ำหมึกออกแล้วครับ กลับทาง กลับเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งกลับท่านผู้ชมแต่รอเบิ่งครับ โอเคครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับพอดีคนลูกขี้ลวกหนวดปลาหมึกไงครับพี่น้อง โอ้ น้ำแดงขึ้นเลย ขนาดล่างซี่น้ำเลยครับพี่น้องนี่ท่านผู้ชม คนลูกขี้ล้างน้ำซี่น้ำแล้วนะครับนี่มาลวก ลวกให้สุกกันหน่อยครับพี่น้อง โอ้อาญาเลยบัดนี้ <laughs> นะครับโอ้ สุดสะแน่น น้ำจิ้มก็มีแล้วครับพี่น้อง อันนี้ในส่วนของเครื่องดับข้าวกับมีใบตะไคร้นะครับใบตะไคร้แล้วก็หัวตะไคร้พร้อมข่านะครับพี่น้องเพราะว่าเขาต้องดับข้าวมันซะก่อน นะครับบางครั้งบางที่ บางครั้งบางที่บางที่บางครั้งมันจะอาจจะมีกินข้าวในจักหน่อยเนาะพี่น้องของทะเล นะครับก็ลงขี้กับฝาน นะครับในส่วนของนี่แหละครับพี่น้อง ข่าอ่อน นะครับฝานข่า หัวตะไคร้ นะครับใบตะไคร้นะครับใส่น้ำ เขาจะไปจำแก้วบัดนี้ โอเคครับ สุกได้ทีละมั้งพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้องผมบัดนี้คาดว่าสุกแล้วล่ะครับผมพี่น้องเดี๋ยวคนลงขี้จะไปหั่นนะครับบัดนี้อ่าท่านผู้ชม อ่าพี่น้องท่านผู้ชมครับลุยกันเลยครับหั่นครับ อันนี้คนลงขี้ลวกกันนะครับเดี๋ยวปลาหมึก หนวดปลาหมึกไงครับท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอด หนวดยังไงครับ ปุดๆเลย เห็นไหมครับพี่น้องท่านผู้ชม หนวดยังไงครับ หั่นเลยครับ หั่นเขียง คนหลกหลกขี้ลวกไว้ทั้งสองหนวดนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง <laughs> มันได้ลวกแล้วก็เลย เลยตั้งไฟลวกเลยครับก็ได้ลวกหมดเลยตอนแรกว่าจะลวกหนวดเดียว ถ้ากินบ่หมดก็ใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หนวดยังไงอวบอวบอวบอ้วนๆเลยครับ อุ้ยสุดยอดเลยครับ ลองซิมกันครับท่านผู้ชม อืมนุ่ม บนเหนียวครับท่านผู้ชมนุ่มดี Konluk lamchee ลวกไปเลยครับท่านผู้ชมเบิ้งเลยครับ ลวกอีกเลยครับหนวดหนึ่ง <laughs> เต็มหม้อกระทะยาเลย <laughs> สุดยอด สุดสแน่เลยครับ เอาครับ Konluk lamchee จะหั่นไปอีกครับ พี่น้อง หั่นไปอีกครับกินกับน้ำพริก โอ้หนวดอวบทั้งนั้นเลยครับผม หนวดปลาหมึก ล่างใส่น้ำครับ ต้มใส่ ใบตะไคร้ข่า หัวตะไคร้ครับดับข้าว โอ้พี่น้องท่านผู้ชม สุดยอดเลย พริกหนวดก่อนครับกลับหนวดไปก่อน เดี๋ยวลวกเราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับพี่น้องท่านผู้ชม เอ้ย แดงตรงๆเป็นย้อน สีบัดนี้เมือกมันออก โอ้เด็ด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  บุ้ยสุดยอดเลยครับ หนวดอวบ นี่ครับ ท่านผู้ชม หั่นเรียบร้อยแล้วครับหนวดปลาหมึกครับผมจะกิมกับน้ำจิ้มครับบัดนี้ สุดยอดเลยครับอาหารเมนูมื้อแลง <laughs> เฮียพร้อม <laughs> หนวดเดียวคงจะพอแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมกินบ่หมดแน่นอนครับ เชิญพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มากินน้ำกันนะครับพี่น้องเด้อหนวดปลาหมึกใหญ่ เบิ้งตัวนี้ครับท่านผู้ชม เต็มกระทะอายะนะครับเดี๋ยวหนวดนี่มันเยอะนะครับหนวดใหญ่เดี๋ยวคนลุมชี้จะหั่นหั่นแล้วใส่ทับเปอร์แวร์ไว้ใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้แล้วเวลาจะกินก็เอามาอุ่นไหมครับท่านผู้ชมโอเคครับ เดี๋ยวเทน้ำจิ้มครับบัดนี้ สุดสแนนเลยครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมากินน้ำกันนะครับผมโอ้ฟดบุบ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 ฟดบุบบุบบุบเลยครับหนวดปลาหมึกใหญ่ท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับบ่เป็นหนวดหน่วยเลยครับนี่ หนวดบักใหญ่เลยนะครับ ลวกใส่ใบตะไคร้หัวตะไคร้ข่าอ่อน หัวข่าดับข้าวครับพี่น้อง สุขีมันเสมอมันแค่ไม่ความเจ็บยสดความไข่ยสมี สวัสดีครับพี่น้องปองปายที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับพี่รับน้องของสู่ช่อง Konluk lamchee และแรงวันอาทิตย์นี้ครับพาพี่พาน้องมากินลวกปลาหมึกนะครับพี่น้องลวกหนวดปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มครับพี่น้องผมนะครับน้ำจิ้มนะครับโอ้พี่น้องเอ้ยพอแต่ว่างลงเถอะละพี่น้องโอ้ยมาเลยบัดนี้ มาเด้อครับพี่น้องป้องไปมากินลวกปลาหมึกน้ำกันครับทั้งกินทั้งไรละผมบาดเนี่ยพี่น้องครับเพื่อละน้ำจิ้มอืมอืมโอ้พี่น้องเอ้ยคักเลยปลาหมึกบัดนี้แซ่บแต่ว่าผมเป็นตั้มตีหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อหลายแท้มาเด้อครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องปองปายที่เขารู้รักทุกท่านครับมากินลวกปลาหมึกครับผมหนวดปลาหมึกยักษ์ครับเอาบัดนี้มือใส่ทำงานบ่เศร้าเด้อพี่น้องไงบัดนี้เพราะว่าผมเป็นตั้มมันมา <laughs> กองลาดตระเวนมาหลายครับพี่น้องดมสิรอดไปทั้งพุ่นก่อนพี่น้องดมสิรอดฝูงบินตั้มไปทั้งพุ่นก่อนอืมพี่น้องครับมื้อนี้มาคู่ครับบ่ได้มาเดียวตะเกียบครับพี่น้องพี่น้องท่านผู้ชมเห็นบ่ครับสุดยอดนะครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มกระเด็ดครับโอ้แข่งเวลาบ่เนี่ย แม่ กินไหมลวกปลาหมึกอะ ในกระทะ ไปบิ๊กซีโอ้พี่น้องแซ่บครับ หนวดปลาหมึกไง จิ้มแจ่ว เผ็ดเผ็ดรสเด็ด อืมมากับเฮา พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอเชิญมากินน้ำกันนะครับเด้อพี่น้อง มือใส่อย่าบ่ได้อยู่ซื้อได้ครับพี่น้อง มือขวาก็ทำหน้าที่ครับ <laughs> ผมเป็นตั้มครับพี่น้อง ท่านผู้ชม เพราะว่า ลวกปลาหมึกนี่นะครับเนาะปลาหมึก มันจะ ถูกกับ ฝูงบินตั้มครับพี่น้องท่านผู้ชม สุดยอดครับพี่น้อง รสเด็ด อือหือ เสียงฝูงบินบินวอดเลยพี่น้อง แต่ว่ามือใส่ต้อง ขยันครับ <laughs> มื้อนี้คนลงขี้กินอยู่ข้างบ้านครับพี่น้องบ่ได้ลงทงลงทา บ่ได้เก็บผักแก้มเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ <laughs> เมื่อคืนไปไต่เขียดครับ ได้ หาหกมก พี่สาวมกแบ่งปันกัน <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ยอาหารทะเลมัน ถือกันนะพี่น้องเนาะ ที่จริงคนหลงยงขี้อยากใส่มือตุยไปนะครับเนี่ย <laughs> คนหลงยงขี้อยากจะใส่มือตุยเอาไปนะ <laughs> อากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนคัก อืม เด็ดเลยพี่น้อง ขยันนิดหน่อยก่อน ข้างหลังของลุงขี้นี่จะเป็นต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า หลายต้นแต่บ่ได้ขยายนะครับ บัดนี้เวลาเป็นหน่วยมากอะหน่วยดกๆบวกกับในส่วนของข้างหลังของลุงขี้กับต้นบักนาวครับดกคือกันครับ หน้าบ้านแห่งดกครับพี่น้องท่านผู้ชม ก็เลยบ่ได้ลงไปทงไฮ่ทงนาครับมื้อนี้ ก็เลยอยู่เลาะข้างบ้านนี่แหละ <laughs> ว่าจะไปล่องไส้เบ็ด เงี้ย เนื้อหมูในหนอง ข้างๆบ้านนะครับหนองหน้าบ้านนี่ครับเลยบ่ได้ไปเลยเปลี่ยนหมายก็เลยมา กินปลาหมึกพาพี่พาน้องมากินลวกปลาหมึกหนวดปลาหมึกใหญ่ครับพี่น้อง หนวดปลาหมึกยักษ์ โอ้แซ่บพี่น้อง เอฟเอฟ นุ่มดีครับ นุ่มอยู่ครับบ่เหนียว ตอนแรกคนลงขี้ว่าไม่จะเหนียวเพราะว่าเคยเอามาเห็ดข้างก่อนมันเหนียวไหมครับ บัดมางวันนี้บ่เหนียวครับผม อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ทั้งกินทั้งฮ้อนครับพี่น้องท่านผู้ชม อื้อหือ มือดีบ่เนี่ย อืม เทิงไม้ไผ่คูครับพี่น้องอันนี้ตะเกียบ แต่ว่าคนหลวงพี่เอิ้นไม้ ไม้ไผ่คู <laughs> ขยันอะไรก่อน โอ้เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้อง สุดยอด เหนียวตุ้ยน้ำจิ้ม อือหือ พี่น้องป้องไป ในประเทศไทย ภาคตะวันออกตะวันตกภาค ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสาน เป็นไงเนาะครับฮ้อนบ่อากาศฮ้อนบ่ครับพี่น้องอยู่นี่คนลงขี้ฮ้อนบ่ขนาดเลยครับเฮียแตกเฮียแตน ฮ้อนตลอดครับ ตอนภาคกลางวันแห่งเนี้ยฮ้อนครับ แล้วก็พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งต่างประเทศเป็นยังไงเนาะครับสวิตเซอร์แลนด์นิวซีแลนด์ แฟนคลับนะครับเป็นไงเนาะอากาศทั้งเมืองนอกเมืองหน้า เม่นมาบอกกันเลยพี่น้องเอ้ย หรือว่า พี่น้องเห็นกินปลาหมึกลวกจังซี่นะครับหนวดปลาหมึกลวกจังซี่ เป็นยังไงนะครับ ถือก็ถือใจบ่กับเม่นมาบอกได้ครับเด้อมากินน้ำกันครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่หม่องใด ของโลกก็เป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า ก็ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ ช่อง Konluk lamchee นะครับพี่น้องเด้อ คอยพักคอยอยู่ทรง Konluk lamchee ให้ไปน้ำเพิ่นแน่ <laughs> ฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งแง่งเบิ่งเป็นกำลังใจแหละครับพี่น้อง อันใดก็ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องคือเก่าแหละครับผม บ่มีพี่น้องก็ ดูแลผลักดันก็ ยากอยู่แล้วครับงานนี่ เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหพี่น้องมึงคำนี้ดู คำโอโอ สุดยอดเลยครับพี่น้อง น้ำ น้ำจิ้มยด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  น้ำจิ้มยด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  น้ำจิ้มยดติ้งติ้งติ้งเลยครับพี่น้องท่านผู้ชมโอ้ย อืม อืม ผมบินต่ำกองลาดตระเวนหลายลีครับ <laughs> มันถือกันกับของทะเลเนาะครับพี่น้องเนาะ อืม ครับ บ่เหนียวครับพี่น้องท่านผู้ชม เพราะว่า ก่อนอื่นเนี่ย Konluk lamchee นำหนวดปลาหมึก มาล้างน้ำสะอาดอยู่ประมาณสี่น้ำ นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บข้างน้ำให้เดือด เอาตะไคร้ ใบตะไคร้ หัวตะไคร้ แล้วก็ข่า ลงไปต้มแล้วก็เอาปลาหมึกลงไปลวกครับ พลิกไปพลิกมาอยู่ใส่เวลาลวกอยู่ประมาณ บ่ถึงสิบนาทีเลยครับพี่น้อง เกือบแล้วครับเกือบสิบนาที แล้วก็ปล่อยให้เย็นหน่อยแล้วก็มาหั่นเลยครับ ตอนแรกคนลูกคิดว่าจะเหนียว บ่เหนียวครับพี่น้องท่านผู้ชม แซ่บ อืมมึงน้ำกิบแล้วครับพี่น้อง พี่น้องท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลย โอ้โห อืม ทั้งกินทั้งไรเลยบัดนี้ อืม โอ้ย บ่ว่าอยู่ไสล่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นมดแมลงแมงต่างๆ อยู่หัวอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาอยู่ฝาอยู่ถัง อยู่ภูอยู่เขาอยู่แม่น้ำอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ไร่นามีเบิดครับพี่น้อง ว่าแต่จัดการจัดงานที่กัน นะครับเกี่ยวกับพวกอาหารการกินเนี่ย หน้าบักม่วงนี่ครับมันก็มาแมลงวันเนาะ ฝูงบินต่ำเนี่ยมันมาโลดมันก็อยู่คู่กับ มวลมนุษย์โลกเฮามันก็แยกกันบ่ออกนะครับโดยเฉพาะการเฮ็ดอาหารการกินปุ๊บนี่มาโลด เป็นเรื่องธรรมดาเฮาก็อยากเขาก็อยากคือกันแหละพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปกินลวกปลาหมึก จิ้มน้ำจิ้มนะครับประจำวันอาทิตย์นี้คนลุงขี้ก็ขอฝากไว้สำหรับก่อนนะครับ ซอยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อรับทราบคลิปใหม่ๆของ ช่องคนลุงขี้นะครับสำหรับแรกวันอาทิตย์นี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข มีเงินมีทองใส่กันหลายๆอย่าเก็บอย่าป่วยนะครับพี่น้องพบกันใหม่ในมื้อต่อไปคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ